หนังเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องราวของอลิซเด็กสาววัย สิบหก ปีที่เติบโตมาในครอบครัวที่เคร่งศาสนาครับซึ่งเธอก็ได้บังเอิญค้นพบการช่วยตัวเองที่สุดแปลกในรูปแบบต่างๆแต่เธอก็พยายามระงับความต้องการของเธอเพราะว่าเธอเนี่ยถูกสอนมานะครับว่ามันคือสิ่งที่ผิดและก็จะได้รับคำสาปแช่งไปตลอดกาลเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับกับภาพยนตร์เรื่อง Yes God Yes หนังเนี่ยได้เริ่มมาที่เธอคนนี้ครับเธอเนี่ยมีชื่อว่าอลิซเป็นเด็กสาววัยรุ่นใสๆไร้เดียงสาโตมาในครอบครัวที่นับถือศาสนาคริสต์และก็เรียนในโรงเรียนที่เคร่งศาสนาด้วยในห้องเรียนวิชาจริยธรรมเนี่ยครูก็ได้สอนนักเรียนนะครับว่าผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยก็มีอารมณ์ทางเพศที่แตกต่างกันไปผู้ชายเนี่ยก็เหมือนเตาไมโครเวฟผู้หญิงเนี่ยก็เหมือนเตาอบธรรมดาผู้หญิงเนี่ยต้องใช้เวลานานกว่าผู้ชายนะครับในการจะทำให้เกิดอารมณ์ทุกคนเนี่ยต้องถือพรหมจรรย์แล้วก็ห้ามทำกิจกรรมกับตัวเองหรือว่าผู้อื่นก่อนแต่งงานไม่อย่างนั้นเนี่ยชีวิตจะถูกสาปแช่งไปตลอดกาลและพระเจ้าก็เฝ้ามองทุกคนอยู่เมื่อเรียนเสร็จเนี่ยอลิสกลับมาที่บ้านนะครับเธอก็ได้เปิดเว็บแล้วก็เข้าห้องแชทที่เอาไว้คุยเล่นแต่แล้วก็มีชายแปลกหน้าเนี่ยส่งอีเมลมาหาเธอแล้วก็ส่งรูปเขาและภรรยาขณะโบ๊ะบ๊ะกันมาให้เธอดูครับด้วยความตกใจเนี่ยเธอก็เลยกดออกทันทีแต่เนื่องจากเธอเนี่ยอยู่ในวัยอยากรู้อยากเห็นนะครับก็เลยกลับเข้าไปดูใหม่อีกรอบนึงและเขาก็ได้ชวนเธอเนี่ยเล่นแชทสยิวทางด้านอลิสเนี่ยก็ตอบตกลงนะครับแล้วก็พิมพ์คุยตอบตามน้ำไปเรื่อยๆจนชายแปลกหน้าเนี่ยถามกับเธอนะครับว่าเธอได้ทำการช่วยตัวเองอยู่หรือเปล่าอลิสก็สงสัยนะครับว่ามันทำยังไงเธอก็เลยหาภาพมาดูครับแล้วก็ลองทำตามกับตัวเองมันทำให้เธอเนี่ยค้นพบนะครับว่าความรู้สึกนี้มันช่างแปลกดีเหลือเกินในขณะที่เธอกำลังฟินอยู่เนี่ยแม่ของเธอก็เรียกไปกินข้าวครับเธอเนี่ยก็เลยตกใจแล้วก็รีบลงไปทันทีวันต่อมาเนี่ยเพื่อนๆก็มารับเธอไปโรงเรียนด้วยกันนะครับแล้วเพื่อนผู้ชายเนี่ยก็ถามกับอลิสขึ้นมาว่าเขาได้ยินข่าวซุบซิบว่าอลิสกับผู้ชายที่ชื่อเวทเนี่ยได้แอบโบ๊ะบ๊ะกันในห้องซาวน่าซึ่งเธอก็ได้ปฏิเสธนะครับว่ามันไม่จริงหลังจากนั้นเนี่ยในระหว่างที่เธอนั่งกินข้าวกับเพื่อนอยู่ก็มีนักเรียนมาถามเรื่องเธอกับเวทอีกแล้วพร้อมกับบอกด้วยนะครับว่าอลิสเนี่ยล้างตู้เย็นให้เวทอลิสก็งงครับว่ามันคืออะไรวะแล้วเธอก็ได้ปฏิเสธไปนะครับว่ามันไม่มีอะไรทั้งนั้นโดยปกติแล้วเนี่ยเธอเป็นตัวแทนของโรงเรียนในงานต่างๆนะครับแต่ว่าวันนั้นเนี่ยครูก็ได้เปลี่ยนเอาคนอื่นมาทำหน้าที่แทนอลิสแล้วก็บอกกับเธอนะครับว่าถ้าอยากจะเป็นตัวแทนของโรงเรียนก็ต้องทำตัวให้เหมาะสมด้วยซึ่งที่คุณครูเนี่ยคิดแบบนั้นก็เพราะว่าได้ยินข่าวลือเรื่องอลิสล้างตู้เย็นให้กับเวทนั่นเองครับหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ไปสารภาพบาปกับคุณครูนะครับเรื่องที่เธอเนี่ยเถียงพ่อไม่ช่วยแม่ทำครัวแล้วก็ลืมให้อาหารสุนัขด้วยแต่เธอก็ไม่ได้บอกนะครับเรื่องที่เธอเนี่ยช่วยตัวเองและก็มาถึงวันที่เธอเนี่ยไปเข้าค่ายศาสนาของโรงเรียนครับซึ่งก็คงคล้ายๆกับค่ายธรรมะของบ้านเรานั่นแหละครับซึ่งในระหว่างทางเนี่ยเธอก็หยิบโทรศัพท์มาเล่นเกมงูเป็นการแก้เซ็งครับเมื่อพวกเขามาถึงค่ายเนี่ยครูและนักเรียนที่เป็นคนดูแลค่ายก็มาต้อนรับอย่างดีอลิสเนี่ยก็หันไปถามเพื่อนนะครับว่าผู้ชายหล่อๆคนนั้นคือใครเพื่อนของเธอก็บอกนะครับว่าคนนั้นน่ะชื่อคริสเขาเป็นดาวเด่นในทีมฟุตบอลของโรงเรียนเธอก็เลยแอบหันไปมองคริสครับแล้วก็จินตนาการว่าเธอเนี่ยได้แตะเนื้อต้องตัวกับเขา จากนั้นก็มีนักเรียนที่เป็นคนดูแลค่ายอีกคนนึงเนี่ยได้มาเรียกอลิซให้ไปดูห้องพักนะครับเมื่อเธอมาถึงห้องพักเนี่ยนักเรียนที่ดูแลค่ายก็ขอเก็บโทรศัพท์และก็นาฬิกาเอาไว้แต่อลิซเนี่ยก็ได้ให้แต่นาฬิกาไปและก็แอบเก็บโทรศัพท์เอาไว้กับตัวอลิซเนี่ยได้ถูกแบ่งกลุ่มให้อยู่กลุ่มเดียวกับคริสนะครับครูเนี่ยก็ได้บอกกับนักเรียนทุกคนนะครับว่าค่ายนี้เนี่ยจะทำเพื่อทุกคนจะได้ศึกษาเกี่ยวกับตัวเองและก็จะได้เข้าถึงพระเจ้าได้มากขึ้นและก็ได้ให้ทุกคนเนี่ยวงความรู้สึกที่ตัวเองมีอยู่ตอนนี้ลงในกระดาษหลังจากนั้นเนี่ยระหว่างที่อลิซกำลังซื้อของกินครับคริสก็ได้เข้ามาทักแล้วก็ซื้อของกินเหมือนกันเธอก็มักจะแอบมองเขาทุกครั้งที่มีโอกาสเมื่อพวกเขาได้คุยกันเนี่ยมันก็ทำให้อลิซรู้สึกชอบความน่ารักในตัวของคริสมากขึ้นในคืนนั้นเนี่ยระหว่างที่อลิซกำลังนอนเบื่อๆอยู่นะครับเธอก็แอบเอามือถือที่ซ่อนไว้มาเล่นเกมงูในตำนานในระหว่างที่เล่นเนี่ยเธอก็กลัวว่าเสียงจะดังครับแล้วก็จะทำให้คนอื่นเนี่ยรู้ว่าเธอเล่นเกมอยู่เธอก็เลยเปิดเป็นระบบสั่นแทนและมันก็ทำให้เธอเนี่ยเกิดไอเดียบรรเจิดขึ้นมานะครับว่าโทรศัพท์ที่สั่นเนี่ยน่าจะเอาไปทำอะไรบางอย่างได้เมื่อคิดได้ดังนั้นครับเธอก็เลยนำโทรศัพท์เนี่ยไปซุกระหว่างขาของเธอมันทำให้เธอเนี่ยรู้สึกดีและในขณะที่ความฟินของเธอเนี่ยได้ไต่ไปที่ระดับแปดเธอก็เหลือบไปเห็นพระเยซูที่แขวนไว้เธอก็เลยนึกถึงคำพูดที่ครูบอกนะครับว่าการทำกิจกรรมกับตัวเองเนี่ยจะทำให้ถูกสาปแช่งไปตลอดกาลนั่นก็เลยทำให้อลิซเนี่ยต้องหยุดความฟินนั้นไว้ก่อนในวันต่อมาเนี่ยทุกครั้งที่อลิซร่วมค่ายกิจกรรมนะครับเธอก็จะแอบมองคริสอยู่เสมอด้วยความที่เธออยากจะใกล้ชิดกับคริสครับเธอก็เลยแกล้งล้มลงแล้วแผนก็เป็นผลครับคริสเนี่ยก็ได้เข้ามาอุ้มเธอครับซึ่งหลังจากปฐมพยาบาลเสร็จเนี่ยเธอก็ได้กลับมาที่ห้องแล้วก็เปิดโทรศัพท์ให้สั่นหวังว่าจะทำกิจกรรมกับตัวเองเพื่อสร้างความฟินต่อแต่ในจังหวะนั้นเนี่ยนักเรียนที่เป็นคนดูแลค่ายก็มาหาเธอพอดีเธอก็เลยต้องเอาโทรศัพท์เนี่ยแอบไว้ก่อนครับผู้ดูแลค่ายได้มาตามเธอให้ไปถ่ายรูปรวมกับเพื่อนๆครับแต่จังหวะนั้นเองเนี่ยผู้ดูแลค่ายก็ได้ยินเสียงแปลกๆครับเธอก็เลยเปิดลิ้นชักดูแล้วก็ได้เจอกับโทรศัพท์อลิซที่ซ่อนไว้เธอก็เลยบอกเรื่องนี้กับคุณครูครับเมื่อถ่ายรูปรวมกันเสร็จแล้วเนี่ยคุณครูก็ได้ขอคุยกับอลิซเรื่องที่เธอแอบเก็บโทรศัพท์เอาไว้สรุปว่าอลิซเนี่ยก็เลยถูกทำโทษโดยการให้เธอเนี่ยเป็นคนทำความสะอาดโรงอาหารเมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ยเธอก็เหลือบไปเห็นคอมของคุณครูเนี่ยเปิดอยู่เธอก็เลยเข้าไปที่ห้องแชทครับและด้วยความที่เธอเนี่ยสงสัยและใครๆก็แซวว่าเธอเนี่ยล้างตู้เย็นให้กับเวทเธอก็เลยพิมพ์ถามไปนะครับว่าล้างตู้เย็นคืออะไรแต่มันก็ยังไม่ทันได้รู้นะครับว่าคืออะไรในระหว่างนั้นเนี่ยเธอก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินมาเธอก็เลยรีบปิดหน้าจอแล้วก็ปิดคอมนะครับจะได้ไม่มีใครรู้แต่คอมเนี่ยก็ดันไม่ปิดซะอย่างนั้นหลังจากนั้นเนี่ยคุณครูก็มาบอกกับทุกคนนะครับว่ามีคนใช้คอมของเขาเพื่อแชทคุยเรื่องอย่างว่าและอยากให้คนที่ทำผิดเนี่ยมาสารภาพก่อนค่ายนี้จะจบลงจากนั้นเนี่ยคุณครูก็ได้เรียกเด็กมาคุยทีละคนครับเรื่องความรู้สึกที่ตัวเองมีและได้วงเลือกไปในวันแรกซึ่งตัวอลิซเนี่ยก็ได้วงว่าเธอเนี่ยเคยมีความต้องการซึ่งคุณครูก็ได้พูดคุยครับและก็ถามกับเธอนะครับว่าได้ทำกิจกรรมกับตัวเองหรือเปล่าแล้วได้โบ๊ะบ๊ะกับเวทตามข่าวลือหรือเปล่าอลิซก็ตอบไปนะครับว่าเธอไม่ได้ทำพร้อมกับบอกนะครับว่ามีคนสร้างเรื่องนี้ขึ้นมา คุณครูเนี่ยก็เหมือนจะไม่เชื่อครับแล้วก็บอกให้อลิสเนี่ยพูดความจริงเพื่อเธอเนี่ยจะได้เข้าถึงพระเจ้ามากขึ้นอลิสเนี่ยก็ถึงกับเซ็งครับที่หาว่าเธอเนี่ยโกหกหลังจากนั้นเนี่ยขณะที่อลิสกำลังทำความสะอาดอยู่เธอก็ได้เจอกับเวทครับและก็ได้พูดคุยกับเวทนะครับว่าทุกคนเนี่ยคิดว่าเธอเนี่ยล้างตู้เย็นให้เขาซึ่งเธอก็ปฏิเสธไปแต่แล้วเนี่ยก็ไม่มีใครเชื่อเธอก็เลยอยากให้เวทเนี่ยช่วยบอกกับทุกคนหน่อยว่าความจริงคืออะไรแต่เวทเนี่ยก็ทำท่าทีเหมือนจะไม่อยากแก้ข่าวให้ครับอลิสก็เลยสงสัยครับแล้วก็ถามเวทไปนะครับว่าเป็นเวทเองหรือเปล่าที่ปล่อยข่าวลือนี้แต่แล้วเนี่ยคุณครูก็เข้ามาขัดจังหวะซะก่อนแล้วก็พาตัวเวทเนี่ยออกไปอลิสเนี่ยได้กลับไปทำความสะอาดต่อครับและในระหว่างนั้นเนี่ยเธอก็ได้เห็นสร้อยข้อมือของเวทที่เขาเนี่ยทิ้งไว้ที่ถาดอาหารเธอก็เลยเก็บเอาไว้ครับในระหว่างที่เธอกำลังถูพื้นเนี่ยเธอก็ได้บังเอิญเห็นผู้ดูแลค่ายกำลังจูบแล้วก็มีกิจกรรมกับผู้ชายอยู่ซึ่งมันทำให้เธอเนี่ยเกิดอารมณ์ขึ้นมาครับและก็ได้เหลือบไปมองไม้ถูพื้นที่อยู่ในมือเธอก็เลยได้ดูแล้วก็เริ่มทำกิจกรรมกับไม้ถูพื้นไปพร้อมกันและในขณะที่ความฟินของเธอเนี่ยอยู่ในระดับเก้านะครับก็ได้มีแม่ชีเนี่ยเข้ามาขัดจังหวะอีกแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอลิสก็ได้เอาเรื่องที่เธอเห็นเนี่ยไปเล่าให้กับเพื่อนฟังครับแต่กลายเป็นว่าเพื่อนของเธอเนี่ยกลับคิดว่าเธอเนี่ยเป็นคนกุเรื่องขึ้นมาและคิดว่าเรื่องที่อลิสโดนกล่าวหาทั้งหมดเนี่ยเป็นความจริงอลิสก็เลยรู้สึกแย่มากขึ้นที่เธอเนี่ยพูดความจริงแท้ๆแต่กลับไม่มีคนเชื่อเลยหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็เลยอยากจะแกล้งเวทคืนบ้างครับโดยการเอาสร้อยข้อมือของเขาเนี่ยไปวางไว้ใต้คีย์บอร์ดของคุณครูซึ่งในระหว่างนั้นเองครับคุณครูเนี่ยก็ได้กลับมาที่ห้องพอดีแล้วเธอก็เลยมาแอบอยู่ที่หลังประตูครับและสิ่งที่เธอได้เห็นเนี่ยมันก็เหนือกว่าสิ่งที่เธอคิดไว้มากมายครับกลายเป็นว่าคุณครูนักบุญเนี่ยเปิดหนังอย่างว่าดูซะอย่างนั้นเท่านั้นยังไม่พอครับเขายังนั่งดูไปเหลาไปอีกด้วยมันเลยทำให้อลิสเนี่ยถึงกับอึ้งอึ้งจนแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองหลังจากนั้นเนี่ยอลิสก็ได้ไปหาคริสครับเขาก็ถามกับเธอนะครับว่าเป็นอะไรหรือเปล่าทั้งสองคนก็ได้มานั่งคุยกันครับคริสเนี่ยพยายามจะปลอบใจเธอแต่อลิสเนี่ยก็คิดขึ้นมาได้ครับจากสิ่งที่เห็นเนี่ยว่าใครๆก็มีความต้องการทั้งนั้นแล้วเธอเนี่ยจะเก็บความรู้สึกไว้ทำไมเธอเนี่ยก็เลยพุ่งเข้าไปจูบคริสทันทีคริสเนี่ยก็ถึงกับเคลิ้มตามไปอยู่พักหนึ่งแต่แล้วเนี่ยเขาก็ผลักเธอออกครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยก็ยังเชื่อในเรื่องความผิดจากการทำกิจกรรมกับคนอื่นก่อนแต่งงานอยู่ต่อมาในตอนกลางคืนเนี่ยในระหว่างที่ทุกคนกำลังร้องเพลงรอบกองไฟกันครับอลิสที่ไม่มีเพื่อนเลยสักคนแถมยังอยู่ในช่วงที่สับสนว่าแท้จริงแล้วเนี่ยอะไรมันผิดอะไรมันถูกเธอก็เลยแอบออกไปข้างนอกแล้วก็มาอยู่ที่บาร์แห่งหนึ่งครับเจ้าของบาร์เนี่ยก็ถามกับเธอนะครับว่าเธอมาจากค่ายศาสนาหรือเปล่าเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเจ้าของบาร์ก็เคยเข้าค่ายนับถือศาสนาเหมือนกันแต่ตอนนี้เนี่ยเธอก็ไม่ได้นับถืออีกต่อไปแล้วอลิสเนี่ยก็เลยถามนะครับว่าทำไมเจ้าของบาร์ก็เลยเล่านะครับว่ามีคำสอนมากมายที่บอกกับเธอว่าถ้าทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วจะตกนรกซึ่งเมื่อเธอได้ออกไปเจอโลกภายนอกจริงๆแล้วเนี่ยเธอก็จะรู้ว่าหลายๆคำสอนเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลซะเลยซึ่งความจริงแล้วเนี่ยไม่มีใครรู้หรอกว่าอะไรมันถูกหรืออะไรมันผิดทุกคนเนี่ยล้วนจะมีเรื่องต่างๆทั้งกิเลสและตัณหาอยู่ในตัวเองแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าของบาร์ก็ได้มาส่งอลิสที่ค่ายครับและก็ได้แนะนำให้เธอเนี่ยลองออกไปจากเมืองนี้ดูแล้วก็ลองไปเรียนต่อที่อื่นดูบ้างและก่อนที่อลิสจะกลับเข้าค่ายนะครับเธอก็ถามกลับไปนะครับว่าพอจะรู้ไหมว่าล้างตู้เย็นเนี่ยคืออะไรเจ้าของบาร์เนี่ยถึงกับหัวเราะเลยครับและก็ได้บอกความหมายของมันให้เธอฟังเมื่อเธอได้ฟังเนี่ยก็ถึงกับหัวเราะครับ จากนั้นวันต่อมาเนี่ยเพื่อนของอลิสก็ได้เล่าให้ฟังนะครับว่าเวทเนี่ยเป็นคนใช้คอมของคุณครูเพื่อแชทเรื่องอย่างว่าเนื่องจากมีสร้อยข้อมือของเขาเนี่ยตกอยู่แถวนั้น และเพื่อนๆเนี่ยก็ได้ขอโทษอลิสนะครับที่ว่าเธอต่างๆนานา เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยเวทเป็นคนปล่อยข่าวลือนั่นเอง เพื่อปกปิดว่าตัวเขาเนี่ยเป็นเกย์คุณครูเนี่ยก็ได้บอกให้นักเรียนเนี่ยออกมาพูดประสบการณ์ของตัวเองที่ได้จากค่ายนี้อลิสเนี่ยเธอก็เลยออกมาบอกนะครับว่าการเรียนมัธยมเนี่ยมันห่วยแตก ผู้คนเนี่ยชอบนินทาเรื่องของคนอื่น แค่เพียงคุณได้ยินอะไรมา แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นเรื่องจริงเสมอไป และมันก็ได้ทำให้คนที่โดนกล่าวหาเนี่ยรู้สึกเจ็บปวด จนบางทีเนี่ยอาจจะทำสิ่งไม่ดีลงไป ทำไมเราไม่ลองซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองดู และเลิกรู้สึกผิดบาปกับตัวเองสักที เมื่อจบจากการเข้าค่ายเนี่ยเธอก็ได้เจอกับคริสนะครับ แล้วก็ได้บอกว่าต่อไปเนี่ยเธอจะไม่ทำอย่างนั้นกับเขาอีก แล้วก็จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน จากนั้นเนี่ยอลิสก็ได้ไปสารภาพบาปกับคุณครูนะครับว่าเธอได้เห็นคนมีกิจกรรมกัน โดยที่ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยนอนบนกระโปรงรถ ซึ่งสิ่งที่เธอเห็นเนี่ยก็คือคลิปที่คุณครูดูนั่นแหละครับ และเธอก็บอกอีกนะครับว่าเธอเนี่ยได้ช่วยตัวเอง เธอเนี่ยรู้ว่ามันบาป และเธอก็ได้ถามกับคุณครูไปนะครับว่าพระเจ้าจะให้อภัยหนูไหม เมื่อคุณครูได้ยินดังนั้นครับก็ถึงกับอึ้งและก็ทำหน้าแทบไม่ถูกครับ ได้แต่พูดขึ้นมาว่านั่นมันเป็นเรื่องของระหว่างลูกกับพระเจ้า แล้วก็สวดมนต์ให้กับอลิส แม่มันทำให้นึกถึงคำที่ว่ามือถือสากปากถือศีลขึ้นมาเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่ออลิสกลับมาถึงบ้านครับ เธอก็ได้เปิดวิดีโอหนังเรื่องไททานิกรอดูฉากที่พระเอกกับนางเอกเนี่ยโบ๊ะบ้ากัน แล้วก็ทำกิจกรรมกับตัวเองอย่างสบายใจ พร้อมกับได้ค้นพบวิธีใหม่ที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับความฟินระดับสิบได้สักที แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ หลังจากดูจบแล้วเนี่ยทำให้คิดได้จริงๆนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีความต้องการที่แตกต่างกันออกไป แต่ถ้าเราทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วมีความสุขเนี่ยแล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครด้วย ก็ทำไปเถอะครับ ชีวิตคนเราเนี่ยมันสั้นกว่าที่เราคิดมาก แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ คอมเมนต์กันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์และขอหัวใจคนละหนึ่งดวง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ